Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil และคุณสัตย์สินิพามากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป deck profile กลับมากันอีกแล้ว วันนี้ก็ยังอยู่กับของใหม่ครับที่เป็นการเปิดจากซีกองนะครับแล้วนำมาจัด deck เลยนะครับสำหรับเอาใจน้องๆที่ไม่ได้มีของเก่านะครับหรือว่าเพิ่งมาเล่นหรือว่าอะไรก็ตามนะครับมีของไม่ครบหรือว่าไปตามหาของเนี่ยทำให้ deck มันเล่นไปก่อนได้นะครับวันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วเนาะอย่างเช่นเคยก่อนไปดูนะครับก็การจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกการจัด deck ผมถนัดนะแล้วก็เป็นการนำเสนอให้น้องๆได้ดูนะครับว่าพี่ create ออกมาประมาณนี้ใครอยากเปลี่ยนอะไรไปไหนได้ตามสบายเลยนะครับวันนี้มากับ clan หนึ่งครับที่ออกของเป็นครั้งที่3แล้วนะครับนะจริงๆในชุดนี้ก็ครั้งที่3หมดเลยเนาะนะกับ มุราคุโมะนะครับก็เรียกได้ว่าโหชุดแรกก็ ออกมาลูกเล่นค่อนข้างแพรวๆนะลูกอันที่2ก็เก่งเลยอันที่3นี่ก็ออกมาอีกแล้วนะครับมาเริ่มมาเลยดีกว่าตัวเริ่มกับในส่วนของ trigger เนี่ย ด้วยความที่ว่ามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับมันก็จะเลยกลายเป็นอย่างละ4เนาะตามสไตล์ clan Excel ครับมันก็เลยจะมี front trigger มาให้นะครับก็จะเป็นคี4 draw 4 front 4 heal 4นะครับซึ่ง มันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าถามว่าดีที่สุดไหมมันดูกลางๆมากกว่านะครับเพราะว่าเขาให้ trigger ตามที่ clan มันเป็นนะก็ต้องบอกอย่างนี้ละกันเพราะช่วงหลังๆเนี่ยชุดหลังๆที่ออกจะให้ประมาณนี้เกือบหมดเลย มาที่เกรด1ครับเกรด1จะมีใบเปลี่ยนมือและโยนไว้ใต้กองเนี่ย2ใบคือจริงๆเจ้าใบเนี่ยอยากให้รู้ว่าเราไม่ได้ใส่มาเพื่อให้มันได้ใช้เทคล่างอะไรอย่างนี้หรอกนะครับมันถามว่ามันใช้ได้ไหมให้ van เราบวกหมื่นใช้ได้แต่ว่าหลักๆเนี่ย แฮโตะมองว่าเทคบนน่ะมันได้ใช้ในช่วงเอามา ride van มากกว่าก็เลยใส่เอาจริงๆว่า deck มันค่อนข้างจะใส่ของให้เต็มอารมณ์เหมือนเนโอเนต้าเมื่อก่อนที่ต้องใส่เต็ม4เต็ม4หรือว่ามุราคุโมะเมื่อก่อนที่ต้องใส่เต็ม4เต็ม4เต็ม4อ่ะในชุดนี้จะเป็นอย่างนั้น หลักๆที่เราจะจัดได้ครับจริงๆจะมีสายที่เล่นชื่อเหมือนแต่ว่า มันจำเป็นที่จะต้องเล่นถ้าเป็นของหลักในชุดที่แกะมา4กล่องกับหน่วยลับนะครับเกรด1ใบหลักๆเนี่ยจะเป็นหน่วยลับเกือบหมดเลยนะครับจะเป็นพวกตระกูลหน่วยลับ2ตัวนี้จะเป็นหน่วยลับทั้งคู่นะครับแล้วก็จะมี PG 4เกรด1เราจะใส่ทั้งหมด14ใบตามนี้นะครับก็หลักๆอย่างที่บอกคือมันเล่นกับหน่วยลับอ่ะยังไงก็ต้องเล่นหน่วยลับแต่ว่าหน่วยลับเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องมีแบบหน้าเดียวกันครบขนาดนั้นก็ได้มันคือขอให้แค่มีหน่วยลับนะครับ มาที่เกรด2ครับนะก็จะมีเจ้านี่3ใบครับเจ้าสัตว์นินจาตัวเนี้ย มันจะมีเทคค่อนข้าง cost ค่อนข้างสูงนะมี text ในช่อง van ช่อง rear soul blast 2ค้นหาตัวมันเองนะครับจากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบ call ลงในการสลับกองการ์ดแล้วก็ปรับพลังของ unit นี้และ unit ที่ call มาด้วยความสามารถเนี้ยนะครับเท่ากับพลังของ ของเท่ากับพลังของ Vanguard จนจบ turn ก็คือถ้ามันอยู่ช่อง rear แล้ว van ประเด็นคือจะรีดพลังมาได้สุดต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน มันต้องลงช่อง rear ตอนที่ van เป็นเกรด3แล้ว มันจะถูกปรับตัวเองจาก 9,000 ขึ้นเป็น 12,000 ได้ แค่นั้นเอง คือมันถ้าเอาตัวมันไปลง van อะแล้วไปทะลึ่งกดเทคมันตั้งแต่ตอนแรกอะ ไอตัวที่ call มาก็คือตัวมันเองถูกปะมันก็ 9,000 ตัวนี้ก็ 9,000 มันไม่ได้มีผล แต่ว่าถ้าสมมติว่า van เราพลังสูงอะเป็นแบบ 12เนี้ยมันจะกลายปรับตัวเองขึ้นเป็น 12 ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหน่วยลับอีกเช่นกัน เจ้านี้ก็เป็นหน่วยลับ นะครับ เป็นหน่วยลับหมดเลยครับ <laughs> จริงคือหน่วยลับอ่ะมันมีทั้งหมดใน deck ประมาณนี้เราก็ใส่แม่งทุกใบนะครับ ทั้งหมด 11 ใบนะเมื่อกี้10 14นะครับ อันนี้ 13 ไอ้12 11ขออภัยนะครับ เพราะว่าเกรด2ค่อนข้างจะไม่มีอะไรใส่พอสมควร มาที่เกรด3ครับ ก็จะมีตัว VR VR ไม่ได้เป็นหน่วยลับคือเกรด3ขึ้นมาจะไม่ได้เล่นหน่วยลับแล้ว อันนี้จะเป็นตัวที่เล่นให้ชื่อเหมือนหรือว่าเปลี่ยนชื่อหรือให้เหมือนอะไรอย่างเงี้ย คือมันเน้นการมันปรับชื่อทุกตัวให้เหมือนกันได้อะและเสร็จปุ๊บ มันก็พังเขาได้เช่นกันนะครับ retire เขาได้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง work แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เราใส่ก็คือเฮียกิ คือหลักๆเนี่ยในส่วนของ part เกรด3อยากให้เข้าใจว่า มันไม่ได้มีตัวซ้ำเยอะขนาดนั้นพี่จะเล่นยังไงหลักๆต้องเอาตัวนี้มาเปลี่ยนชื่อก่อนให้ได้มันเป็น fix cost ของ deck นี้ค่อนข้างระดับหนึ่งก็คือต้องเอาตัวนี้มาเปลี่ยนชื่อก่อนพอเปลี่ยนชื่อก่อนเสร็จปุ๊บเอามาเล่นคู่กับตัวนี้ก็ได้ครับมันก็ค่อนข้างตีแรงเดี๋ยวดู combo กันไปนะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของเกรดหนึ่งเมื่อกี้ ถ้าใครหาดอ PG ได้แล้วอ่ะ แอตโตให้แนะนำว่าถ้าใครหาดอ PG ได้นะและใส่ดอ PG ไปแล้ว แนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวนี้แทนตรงในตำแหน่งของ PG นะครับมันมี text บอกว่าในช่อง vanguard rear guard เมื่อ unit นี้เมื่อ unit ที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้เนี่ยมันจะบวก 5,000 ถ้ามี 2 ใบหรือมากกว่า มันจะบวก10,000แทน 5,000 ก็เป็นตัวที่ทำให้มันแรงขึ้น แล้วก็จริงๆเอามาเล่นกับตัวนั้นก็ได้แต่หลักๆ มันต้องเล่นกับหน่วยลับมันตัวคือตัวหน่วยลับอะใน deck มันเล่นง่ายกว่าแค่นั้นเองนะครับอันนี้มันเป็นตัวทางเลือกแล้วกันต้องพูดอย่างนี้ว่าเจ้านี่มันคือทางเลือกของ deck นี้ว่าถ้าสมมติคุณมีดอ PG นะแต่ตอน TP คุณได้มาแล้วอะไรเงี้ยตัวนี้เป็นทางเลือก ต่อมาครับของทั่วไปสามัญครับก็ Quick Shield นะครับ1ใบเนาะแล้วก็ในส่วนของ Gift 2นะครับกับ Gift 1อันนี้เหมือนเดิมครับเรา recommend ที่อย่างละ8ใบนะครับนะ ก็ลองคิดดูแล้วกันไอ้นี่กับไอ้นี่ก็16รวมมันนี่เป็น17และเล่นในโอเนต้าต้องมี Plant Token เข้าไปอีก <laughs> อย่างละน้อย 4-5 ใบเงี้ยโอ้โห แค่เอ็กต้าของมันที่อยู่นอกกองนี่ก็จะ20ใบแล้วนะครับโอเคอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับ deck นี้เนาะก็ เจ้าตัว deck นี้ครับหลักๆเนี่ยอย่างที่บอกเราคือมันเราเล่นหน่วยลับนะครับก็จะขึ้นจากตัวนี้มาก่อนปุ๊บ ตอนเมื่อก่อนไม่เคยได้ใช้เลยตัวนี้ขึ้นเป็น van อยากคือเอามาใช้แต่ว่าเทคมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะทีนี้ถามว่าตัวอะไรเอาไป ride van ได้ดีที่สุดนะครับคือต้องบอกว่า ถ้าจะบอกว่าในคุยกันในช่อง van เลย ก็เอาตัวนี้ไป ride เลยก็ได้ มันจบกว่า ถามว่าทำไมถึงจบกว่า เพราะว่ามันได้จั่วหนึ่งแล้วก็เก็บมือหนึ่งอะไรที่เราไม่เอาหรือว่ามันไม่ควรขึ้นมาตอนต้นเกมรอกลับไปเลยนะครับรอกลับไปเลยคือตัวนี้มันจบกว่าจริงๆ ก็เอามา ride van ไปเลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีตัวเลือกต่อมาแนะนำตัวนี้นะ เพราะว่ามีเทคในช่อง van ได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายเราอยากให้ตัวมันลงสนามมากๆเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของเจ้าตัวเทคเกรด2เนี่ย จริงๆ ไอตัวที่ใส่มา3ใบเนี่ย ค่อนข้างแนะนำว่าให้เอามา ride นะ ถามว่าทำไมถึงเป็นมันใช่ไหมเพราะว่าจริงๆอะ เทคมันใช้ไม่ค่อยง่ายหรอก มัน soul blast ต้อง2อะแล้วก็เราเอาเทคตัวมันอาจจะไปใช้กับอย่างอื่นดีกว่านะครับนะหรือว่าเก็บไว้อะไรดีกว่า แต่เอา ride ไปตัวหนึ่งอะแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ตก dam หรือไม่ได้ขึ้นมือมันก็ยังพอใช้ได้ในอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะหลักๆอย่างที่บอกคือเราจะเน้นการเล่นกับ หน่วยรับนะครับ แต่ทีนี้ถ้าไม่ใช่เจ้าเนี่ย เป็นเจ้านี่เป็น van ก็ได้ ตัวนี้ก็มี text บน van แต่ที่เราไม่ค่อย recommend เพราะว่ามันพลัง 8,000มันก็เลยดูแบบพลัง 8,000หรออะไรเงี้ย ตัวนี้มันมี text counter blast 1ครับ ทิ้งการ์ดจากมือคุณ1ใบ แล้วก็ค้นหาหน่วยรับตัวไหนก็ได้1ตัวลงมาคือนั่นแหละ อยากให้แบบมันมีพลังอ่ะ มันก็ไม่ได้มีพลังอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่าในช่วงเกรด2เนี่ยลุมได้ไหม ก็ลุมได้นะ เพราะว่ามันหลอกลงหน่วยรับทั้งหมดอย่างเงี้ย เราสามารถลงทะลึ่งลงแบบอย่างเงี้ยได้เลยอ่ะ เพราะว่าทุกตัวมันติดหน่วยรับหมดเลย แล้วมันก็มีความสามารถที่ดีนะครับผมนะ ค่อนข้างจะไม่แย่เลย อย่างตัวชมพูเนี่ยมันบอกว่าถ้าในช่อง van ช่อง rear คุณ unit บนช่อง van ช่อง van และ rear ที่มีคำว่าหน่วยรับ มันจะบวก 2,000 อย่างไอเนี่ยมันยืน8อ่ะมันก็กลายเป็นหมื่น อย่างไอนี่มันยืน8มันก็กลายเป็นหมื่นได้เช่นกัน หรือ ไอตัวข้างบนอ่ะมันก็บอกว่า unit ที่มีคำว่าหน่วยรับในชื่อทั้งหมดจะบวก 2,000 ในช่อง van ช่อง rear มันก็กระจายคืนอ่ะต่อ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 ถามว่ามันมี3ตัวขนาดนี้มันเท่าไหร่ ก็ตัวละ 6,000อ่ะ text มัน text เดียวกันนะ2ตัวเนี้ยไอ้นี่เอาลงมาลงใช้ skill ทิ้ง search ออกมาก็ได้นะครับ มันก็ตีแรงนะแต่ว่าแบบ base ในการตั้งรับมันต่ำค่อนข้างต่ำกันนั่นเอง อย่างตัวเนี้ยไอ้คู่นี้88เป็น16 16บวกตัว16บวก12ตี 30,000 เลยนะ ต้นเกมตี 30,000 ก็ไม่ตลกนะ10ไอ้10ตี28เลยนะก็ไม่ตลกนะ หรือเจ้านี่ก็ตามครับ8 8 16เท่ากัน มันก็ตี16 28,000ตี 28,000เท่ากันเลยนะ โอเค แต่ด้วยความว่ามันมี front นะ ก็อยากให้ระวังเรื่อง trigger นิดนึง อาจจะเอา van วิ่งก่อนแล้วข้างวิ่งก็ได้ ถ้าพลังจะแรงขนาดนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาให้ trigger มาตามประเภทของ clan นะครับ มันเลยประมาณนี้ ทีนี้ขึ้นเกรด3เนี่ย ท่าน recommend ก็คือมันต้องขึ้นเป็น VR นั่นแหละ ไม่อยากให้ขึ้นเป็นเฮียกิเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้ ลงมาเสร็จปุ๊บปั๊ม gift นะครับ ก็ มันก็หนีไม่พ้นว่าคุณเราต้องปั๊ม gift 2แล้วเนาะ เพราะว่า gift 2อย่างน้อยก็ได้มือคืนนะครับ วางขอบหน่อยนะอาจจะดูยากนิดนึงนะครับพยายามใจนี่อยู่ พอลงมาเสร็จปุ๊บอย่างนี้ เทคตัวเทคบนเนี่ยมันก็ ต้องดูว่าฝั่งตรงข้ามมี rear หรือเปล่ามันจะเป็นปัญหามากครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี rear นะครับมันบอกว่า มันคือ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี rear เนี่ยการคัดเลือกของ Vanguard ที่จะอาการเลือกของ Vanguard มันต้องเลือกได้แต่ van เขาอย่างเดียวมันต้องดูว่า van เขาเป็นเกรด2หรือเกรด3แล้วก็ call แต่ถ้าเขามี rear มันจะมีตัวเลือกมันจะมีตัวเลือกว่าเราจะใช้อะไรมากกว่าเพราะว่าหลักๆการเล่นน่ะมันต้องเช็คด้วยยิ่งเจอ clan เผามันจะหนักข้อนะเพราะว่า clan เผาพวกนี้มันตายหาได้นะครับโอเคทีนี้ถ้าสมมติว่าเดินแล้วเขายืนเป็น van ตัวเดียวเนี่ยเราก็ใช้ text ได้เลย counter blast 1ค้นหาการ์ดจากกองการ์ด1ใบ call การ์ดใบนั้นลงมาแล้วก็หาการ์ดที่ชื่อเหมือนกัน นะครับเรา call ปุ๊บ call เหมือนเกรดเขาถ้า Vanguard เขาเป็นเกรด3เราก็ call แม่งเกรด3เรา call เฮกิโวกเลยนะครับแล้วก็ call ลงช่อง rear guard สำหรับกองการ์ดคุณแล้วปรับเปลี่ยนชื่อของเขาของเราทั้งหมดเนี่ย ให้เป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดนะครับ นะก็ปรับปุ๊บอันนี้ปรับไปก่อนถามว่าทำไมถึงไปเรียกเฮียกิออกมาเฮียกิโวกเนี่ยมันมีเทคบอกว่าในช่อง van ช่อง rear once per turn ทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบค้นหาตัวมันเองไม่เกิน1ใบ call ลง rear guard สำหรับกองการ์ดถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit 5ใบหรือมากกว่านะครับ unit นี้บวกหมื่น จนจบ turn ก็ลงมาปุ๊บ ให้มาเหยียบช่องนี้เลย ทีนี้ unit ทั้งหมดของคุณที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ขออภัย unit ทั้งหมดคือด้วยเราต้องมาอ่านเทคที่ตัว van หลักอีกทีมันบอกว่า สลับกองการ์ดคุณและเปลี่ยนชื่อการ์ด unit ทั้งหมดของคุณและคู่แข่ง ให้เหมือนกับ unit นี้นะครับก็คือให้เหมือนกับเฮียกิซึ่งมันจะพวกนี้มันจะไม่ใช่หน่วยรับแล้วนะมันจะเป็นเฮียกินะครับคือเป็นเฮียกิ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 เสร็จปุ๊บพอเราใช้เทคเฮียกิในการคว่ำแล้วก็ทิ้งมือไปโบ๊ะแล้วก็ call มา1ใบลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณนะครับแล้วถ้าคุณมี unit 5ใบ หรือมากกว่าเรามี unit 5ใบหรือมากกว่า unit ทั้งหมดของคุณที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้จะบวกหมื่น เนี่ยพอลงมาปุ๊บมันเป็น4ใช่ไหมปึ๊บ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 ใบที่5มัน call ลงมาปุ๊บมี5ใบหรือมากกว่านะครับก็ถือว่าทุกตัวจะได้บวกหมื่นหมดนะครับหรือ ถ้าอยากจะ play safe ลงให้เต็มไปเลยก็ได้ครับแล้วก็ไว boost ก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่า สำหรับกองการ์ดคุณและเปลี่ยนชื่อ unit ทั้งหมดของคุณอ้อนี่มัน5ตัวพอดีเพราะว่า van มันก็เปลี่ยนไอ้นี่ก็เปลี่ยนเป็นเฮียกิโวกเหมือนกันเฮียกิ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 ทุกตัวติดเฮียกิหมดเลยนะครับแล้วก็ ชื่อเหมือนทุกตัวก็จะบวกหมื่นจบง่ายดีเข้าใจง่ายๆแล้วก็ตีก็ตีไปอย่างนี้ปึ๊ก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 นะครับก็ ถือว่าค่อนข้างแรงนะ เพราะว่ามันบวกหมื่นหมด อันนี้อาจจะเบาสุดเพราะว่ามันจะเป็นแค่12,000ไอ้นี่เป็น32นะครับ ไอ้นี่เป็น8 8 16 16บวก20,000 16บวก20,000 36นะครับ อันนี้เป็น20,000เป็น40,000นะ ถือว่าแรงนะ แล้วที่การตีทำยังไงดี เอา van วิ่งเลยครับ มีทั้ง front มีทั้ง cri ไม่ต้องกลัวอะไรมากตีค่อนข้างเข้าง่าย หรือจะเอาเจ้านี่วิ่งก่อนก็ได้ เพราะว่ามันมี boost แต่ถ้ามี boost เอาเจ้านี่วิ่งหลังก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะ deck มันไม่มี stand อยู่แล้ว turn หน้าเนี่ยก็ให้ ride ใหม่ ถ้ามีตัวมันให้ ride ใหม่ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ride ใหม่เสร็จปุ๊บเราก็จะปั๊ม gift ออกมาเช่นเคย แต่พวกนี้จริงๆอ่ะตายง่ายนะ มันค่อนข้างจะไปไวระดับหนึ่ง ให้พยายามกดได้เท่าที่กดเลยนะ เพราะว่า 1 เราเสี่ยงกับการขึ้นมือ 2 เราเสี่ยงกับการลง dam นะครับ อะไรประมาณนี้3เราเสี่ยงกับการถูกมันฆ่าหรืออะไรอย่างนี้อ่ะสมมุติเราตายไปแล้วหนึ่งใบ ใบนี้ตาย จริงๆใบใน gift อาจจะตายนะพอตายเสร็จปุ๊บ เราก็อาจจะใช้เทคของเจ้านี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใช้เขาหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาก็ใช้เป็นเฮียกิปุ๊บอ่ะทุกตัวเปลี่ยนชื่อเป็นเฮียกิหมดนะครับ แล้วก็ใช้ text เจ้านี่นะ active แล้วก็ active คืน ก็ไปขุดเฮียกิขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับปึ๊กอ่ะไม่ได้ขุดขออภัยไป call หาเฮียกิลงช่อง rear guard เหมือนเดิมเนาะเพราะว่ายังไงมันก็หาจากในช่อง rear guard อยู่แล้ว อันนี้กรณีที่มันอยู่ในกล่องเต็ม4ใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น turn ต่อมาก็เล่นประมาณนี้ได้ เสร็จปุ๊บ มันก็จะมี text active soul blast การ์ดเกรด3นำ rear guard ของคู่แข่งทั้งหมด ที่มีชื่อเหมือนกันกับ unit อื่นของใครก็ได้1ใบนะครับ และคู่แข่งสับกองการ์ดตัวเองก็คือ soul blast ออกจำได้ใช่ไหมตอนที่เราใช้ text ตัวนี้ text บนมันเปลี่ยนชื่อไปแล้วตัวมันเปลี่ยนชื่อเราเลือกชื่อตัวนี้นะครับอ่ะเราเลือกเกรด3เขาแล้วเราก็ค้นหาเฮียกิออกมานะครับพอเฮียกิปุ๊บมันก็จะกลัวมันจะชื่อเฮียกิหมดรวมถึงสนามฝั่งตรงข้ามก็จะชื่อเฮียกิหมดนะครับเฮียกิโวกหมดนะครับก็พอมันเป็นชื่ออย่างนั้นหมด ทีนี้เราก็ใช้ text ล่าง soul ออก แล้วเราก็เลือกเฮียกิโวกนะครับหนึ่งตัวทุกตัวเป็นเฮียกิโวกของฝั่งตรงข้าม เพราะว่ามันบอกว่ามันเกิดขึ้นกับคู่แข่งเท่านั้นนะครับ เมื่อเลือกปุ๊บให้เอาการ์ดกลับเข้าใต้กองนะครับ rear guard ของคู่แข่งทั้งหมดเอากลับเข้าใต้กองปุ๊บมันก็ทำให้ rear guard เขาเหมือนถูกยิงอ่ะแต่มันเป็นการเตะเก็บกลับเข้าใต้กอง แล้วก็พวกนี้ก็จะบวกหมื่นหมดนะครับ ก็คือมัน search มาจริงๆมันบวกหมื่นก่อนแล้วแหละ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะนี่และทุกตัวชื่อเฮียกิหมดแล้วก็ตีนะครับแค่นั้นเอง 2727 ครับข้างๆ แล้วก็เหมือนเดิมอันนี้ 22 อันนี้ 40,000 อันนี้ 636 นะครับ ประมาณนี้เนาะก็ deck มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ หลักๆ มันจะเล่นประมาณนี้ จะมีแค่ลูกเล่นที่ออกมาเพิ่มเติม ก็จะมีเจ้านี่ที่ทำให้เสพได้นะครับพอมันเสพได้อย่างเงี้ยพวกเกรดหนึ่งอะไรเงี้ยดันขึ้นไปไว้เสพได้ไว้ป้องกันตัวเองก็ได้นะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะนะก็อย่างเช่นเคยครับ ชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ครับผมฝากแฟนเพจด้วยนะครับนะ VFT by TRAP Channel ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ สามารถสนับสนุนเราได้จะมีช่อง Donate นะครับในช่อง Special Thanks วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ